ผม ไม่เชื่อว่าใครจะ คิดแบบนั้นนะครับ รัฐบาลนี้เข้ามาเนี่ย นะครับเพื่อต้องการที่จะทำให้การ การใช้อำนาจหน้าที่ นะครับไป ไป กลั่นแกล้ง ใครคนใดคนหนึ่งที่ เอ่อเป็นคู่แข่งหรือเป็น เอ่อ ฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองอะไรต่างๆซึ่งพวกผมเคยโดนมาเนี่ย วันนี้เราเข้ามาตรงนี้ได้เนี่ย สิ่งที่เรา ควรจะทำคือไม่ใช่ ไปแก้แค้นแล้วทำโดนอะไรมาก็จะทำอย่างอย่างเดิมกลับไปไม่มีหรอกครับ มีแต่จะเข้ามาแล้วก็ทำให้มันเกิดความถูกต้องที่สุด นะครับกลไกของการใช้กฎหมายต้องเป็นต้องเป็นไปตามกฎหมายจริงๆไม่ใช่เป็นไปตามคำสั่งของ ผู้มีอำนาจหรือผู้ที่มีบารมีอะไรต่างๆ ก็ ท่านผบตร ท่านก็บอกผมว่าถ้าผมมีความ สงสัยในตามข่าวเนี่ยท่านยินดีพร้อมที่จะให้ มีการ รับการตรวจสอบนะครับเดี๋ยวก็ จะต้อง ขอดูในเรื่องของ หลักฐานข้อมูลอะไรต่างๆก่อนคือ สังคมปัจจุบันมันเป็นสังคมของการ กล่าวหาได้เยอะมากนะแล้วก็เรื่องการใช้ มีเดียใช้สื่อต่างๆเราก็ต้อง ปรับตัวคือถ้าเกิดเราไปเต้นกับทุกๆเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ต้องทำอะไรกันพอดีมัวแต่ไปสอบคนนู้นคนนี้ แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะทำงาน แบบปกติได้เราก็ต้องดูเป็นเรื่องๆไป
โอ้ยคุณขา เรื่องนี้ต้องรีบมาอัปเดตเลยค่ะ คือในขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังรุ้นเรื่องคุณทักษิณกันตัวโก่งเนี่ย ทางฝั่งนายกอนุทินเขาก็ออกมาพูดสวยๆแล้วนะคะว่า โอ้ยไม่มีการกลั่นแกล้งอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ ที่ทำไปก็เพราะเคยโดนมาก่อน แหม พ่อพระจริงๆเลยค่ะคุณ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ไฮไลท์มันไม่ได้อยู่ตรงนั้น ความพีคคือในขณะที่นักข่าวกำลังถามเรื่องคุณทักษิณอยู่ดีๆ คุณอนุทินเขาก็ทิ้งระเบิดลูกใหญ่ ประกาศว่าพรรคภูมิใจไทยจะมีแคนดิเดตนายกคนที่สองด้วยนะจ๊ะ อุ๊ย หักมุมกันแบบนี้เลยเหรอคะ แล้วคนที่ว่าคือใครทราบไหมคะ ก็คือคุณเอกนิติที่ยืนหล่อๆอยู่ข้างๆนั่นแหละค่ะ นักข่าวถามจี้ว่าใช่คนนี้ไหม คุณอนุทินก็ไม่ปฏิเสธ แถมบอกว่ากำลังจีบอยู่ กรี๊ด พูดจบก็เดินโอบไหล่กันขึ้นตึกไปเลย ภาพมันฟ้องขณะนี้ต้องสืบไม่ได้แล้วมั้งคะ นี่มันละครการเมืองชัดๆ ในขณะที่ทุกคนกำลังโฟกัสที่ดราม่าของคุณทักษิณ คุณอนุทินก็ถือโอกาสเปิดตัวกิ๊กใหม่ทางการเมืองซะเลย เป็นการเดินเกมกลบข่าวที่เหนือชั้นจริง ๆ ค่ะ หรือว่าจริง ๆ แล้ว เขาอยากจะส่งซิกอะไรบางอย่างไปถึงใครหรือเปล่านะ สรุปก็คือ เรื่องคุณทักษิณจะโดนสกัดหรือเปล่าก็เรื่องหนึ่ง แต่ที่แน่ ๆ ตอนนี้ภูมิใจไทยเขามีไพ่ใบใหม่ในมือแล้วจ้า แล้วคุณคุณล่ะคะ คิดว่านี่เป็นแค่การเปิดตัวธรรมดา หรือเป็นเกมซ้อนเกมที่ลึกกว่านั้น มาเมาส์กันในคอมเมนต์หน่อยสิคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ